ท่านผู้ชมที่เคารพครับสิ่งที่คุณไม่เห็นแต่เราเห็นนะครับขณะนี้อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ โอ้ ชาวนาเนี่ยสบายแท้ เขาเรียกว่าชาวนาภาคกลางนี่สบายมากเลยพี่น้องนะนี่ นี่เห็นไหม โอ้นี่เนี่ยพี่น้อง นาเขาสบายมากนั่งชิวๆเลยร่มนะครับโอ้โห รู้ไหมครับตรงนี้นะครับ ผมเข้ามาที่ ถนนสามศูนย์เจ็ดนะครับตรงนี้ภายใน ในวงล้อมของทุ่งนานั้น มีบ้านจัดสรรเยอะแยะมากมายนะครับปทุมธานี เลี้ยวมาจากบางคูวัดนะครับ ใช้เวลาวิ่งเข้ามาเนี่ยหลายกิโลมากนะครับ ผมได้สังเกตดูนะครับเขาก็จะทำกำแพงล้อมรอบแล้วก็จะมีทุ่งนานะครับ นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เขาเริ่มทำนากันแล้วครับ นะครับ เห็นไหมสวยงามเลยพี่น้องนะ ทุ่งนานะครับโอ้โหเขาลังตีดินนะครับเขาเรียกตีใช่ไหมตีปั่นใช่ไหมเนี่ย โอ้เหมือนจะคาดเลยนะพี่น้องคาดเอาเลยนะฮะเขาเนี่ยตีไว้แล้วน้ำใสก็คาดเลย ก็จะมีนกเยอะแยะมากมายนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ คันแทนาอยู่ตรงกลางพี่น้องนะ คันแทเล็กๆนะครับ ไว้กั้นนะส่วนมากนกเขาจะชอบเวลา อ่า เจอดินใหม่ๆนกเขาชอบนะครับเขาก็ไปหาจับปลาตัวเล็กๆนะครับ นกกระยางขาวนะครับเห็นไหมครับ นี่พื้นที่ตรงนี้ก็คือ ปทุมธานีพี่น้องนะเข้ามาถนนสามศูนย์เจ็ดนะครับเลยบางคูวัดเข้ามาหน่อยภายในพื้นที่นั้นมีหมู่บ้าน เยอะแยะมากมายแล้วก็อยู่ ข้างๆก็มี ทุ่งนาพี่น้องอยู่ระหว่างการทำนากันนะครับ อืมเห็นไหมครับ ยอดมากเลย โอ้ my god โอ้นกกระยางขาวเยอะมากเลยพี่น้องเขาชอบนะนกกระยางขาว นะครับ ขออนุญาตนะครับ เจ้าของรถไถนะครับขออนุญาตนะครับผม ไปฉิวเลยนะครับฉิวเลยครับผม ผมก็ได้มาส่งยานะครับ อยู่แถวนี้ครับ ไม่ใช่ยาบ้านะครับ เป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ มีร้านขายยาเขาเรียกแอปมา ผมเลยมาส่งทางนี้ เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับ ป่าต้นกฐินนะครับ อ่า รู้ไหมว่าเขาใส่เกียร์อะไรครับตัวนี้ครับ ใครรู้ว่างว่าเขาใส่เกียร์อะไรวิ่ง ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าเขาใส่เกียร์อะไรวิ่งกันนะครับ นกเยอะมากเลยนกนะครับ โอ้ หลายสิบตัวนกครับพี่น้องฝั่งนี้นะครับ นกเยอะมากเลยนะครับ ถ่ายไกลมากเลยนะครับผมก็เป็น ว่าหนึ่งในตองอูเหมือนกันในการทำนานะครับ สมัยก่อนสมัยเด็กๆนะครับ ผมก็รับจ้างไถนาพี่น้อง โอ้โหนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ผมก็ว่าหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะครับ ในการทำไร่ทำนาสมัยเด็กๆนะครับอ้าวฝั่งนี้เป็นอะไรครับผม โอ้สนามกอล์ฟพี่น้องฝั่งนี้สนามกอล์ฟ โอ้สนามกอล์ฟพี่น้องฝั่งนี้เป็นสนามกอล์ฟนี่นี่นี่โถเอ้ยนึกว่าอะไรสนามกอล์ฟครับ นะครับนี่สนามกอล์ฟเนี่ยนี่เห็นไหมครับสนามกอล์ฟพี่น้อง โอ้อย่างสวยงามเลยนะครับ ก็ได้แล้วหนึ่งคลิปพี่น้องต้นแคป่าเยอะมากเลยนะครับ อ่าผ่านมาตรงนี้พี่น้อง ปาด เอมาเร็วผมพี่น้อง โอ้อยู่ใจกลางเมืองพี่น้องนะ ไม่ใช่ใจกลางเมืองเขาเรียกว่าทุ่งนาอยู่ในเขาแต่ก่อนก็ เป็นทุ่งนาแบบนี้แหละแต่ว่าทางทางบ้านโครงการบ้านเขา ได้มาซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านจัดสรรเยอะแยะมากมายเลยมาก นะครับ เขาก็นี่ก็เป็นทุ่งนาครับเขา นะครับนี่ครับทุ่งนาที่เขาขายไม่หมดนะครับเขาเอาไว้ทำนากันนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือทุ่งนา แล้วทางโครงการบ้านจัดสรรเขาว่าตรงนี้นั้นมันอยู่ใกล้เมืองอยู่นะครับก็ไม่ไกลมากนะครับข้ามสะพานนวลชวีมาแล้วก็จะเป็นบางคูวัดนะครับบางคูวัด แล้วก็เลี้ยวขวามาเข้าสู่ถนนสามศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็เป็นทุ่งนาแล้วเขาก็ เห็นไหมครับ มาสร้างบ้านเยอะแยะมากมายครับหลายโครงการมาก นะครับนี่คือ ยังเหลือทุ่งนาไว้ทำนาอยู่นะครับพื้นที่เยอะนะครับปทุมธานี นะครับเลี้ยวขวามาเข้าสู่ถนน สามศูนย์เจ็ดนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยพี่น้อง ถนนก็เป็นถนนคอนกรีตอยู่ข้างในนะครับ ฝั่งนู้นสนามกอล์ฟเห็นไหมครับรถกอล์ฟอ๋อ โอเคครับผม ท่านแปรถ่ายทุ่งนาให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมนั้นได้รับชมกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คลิปทุ่งนานะครับนี่การไถนาพี่น้อง ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ท่านแปร รายงานที่ทุ่งนาครับผมสวัสดีครับ